สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ คลิปนี้ จะมาทำการแบ่งวงกลมออกเป็นสามส่วน นะครับ เนื่องจากมีคุณผู้ชมนะครับสอบถามเข้ามาว่า มีคลิปเกี่ยวกับการแบ่งวงกลมสามส่วนไหมนะครับ ก็เลยจะมาทำให้ดูในคลิปนี้ สำหรับการแบ่งวงกลมออกเป็นสามส่วนนะครับในครั้งนี้ก็จะใช้ เครื่องมือเป็น วงเวียน เริ่มแรกก็ วาดวงกลมนะครับ ตามขนาดที่เราต้องการ จากนั้นตีเส้นแนวนอนนะครับผ่านจุดศูนย์กลางของวงกลม ต่อไปก็หาจุดตัดนะครับ ของ วงกลม แนวตั้งนะครับด้านบนแล้วก็ ด้านล่างของวงกลมนะครับวิธีการก็คือกางวงเวียนนะครับให้มีความยาว มากกว่าเส้นรัศมีของวงกลมแล้วก็ นำไปขีดไว้ ด้านบนแล้วก็ด้านล่างของวงกลมนะครับก็จะเกิดจุดตัด สองจุด เมื่อเราได้จุดตัดทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับก็ทำการ ขีดเส้นนะครับให้มาตัดกับเส้นกึ่งกลางของ วงกลมนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ เราได้แบ่งวงกลมออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันนะครับ แต่ในที่นี้เราจะมาหา วิธีแบ่งวงกลมออกเป็นสามส่วนนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้เราก็กางวงเวียนให้มีความยาวเท่ากับ เส้นรัศมีของวงกลม เสร็จแล้ว นำมา ขีดลงตรงจุดด้านล่างนะครับ ทั้งสองฝั่งตามภาพ ตอนนี้เราก็ได้ตำแหน่งนะครับที่เราจะทำการแบ่งวงกลมแล้ว นะครับ ด้านล่างสองตำแหน่งก็ทำการขีดเส้นได้เลย นะครับ ซึ่งด้านบนเรา ใช้เส้นด้านบนเลยนะครับก็จะเป็นการแบ่งวงกลมออกเป็นสามส่วนเท่าๆกัน เส้นรัศมีด้านบนก็เป็นส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองแล้วก็ส่วนที่สามตามลำดับ นะครับสำหรับวิธีการแบ่งวงกลมนะครับออกเป็นสามส่วน โดยใช้เครื่องมือก็คือวงเวียนนะครับก็ไม่ยากนะครับ เพื่อนๆคุณผู้ชมนะครับก็สามารถทำตามได้นะครับ ครับก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอขอบคุณและก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ